ก็ตั้งแต่จำความได้แม่เป็นคนปลูกผักพ่อเป็นคนปลูกผักใช้ชีวิตชาวสวนมาตลอดปลูกผักส่งลูกๆเรียนแม่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยลูกจบปริญญาก็จากผักนี่แหละค่ะเราก็อยากจะทำสานต่อเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
อ่า
ได้ร่วมกับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะเพื่อมาเยี่ยมเยียนครัวเรือนนะคะ ที่น้อมนำแนวพระราชดำรินะคะ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับใครคะน้องโอ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ครัวเรือนนะคะของคุณยายกุลค่ะนะคะคุณยายกุลผิวอ่อนนะคะจากเดิมที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณยายก็ปลูกผักสวนครัวอยู่แล้วนะคะกว่าสิบชนิดและณปัจจุบันนี้นะคะคุณยายเองนะคะก็ขับเคลื่อนแล้วก็สานต่อมากกว่าสามสิบชนิดแล้วนะคะ
อืม สามสิบชนิดเลยโห อันนี้เราถือว่าเป็นครัวเรือนต้นแบบได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะนะคะเพราะว่าไม่เพียงแต่รุ่นคุณยายนะคะที่เป็นคุณแม่นะคะก็สานต่อมายัง
อ่าค่ะ คุณลูกนะคะ
รุ่นลูกด้วยนะคะนะ
นั้นเดี๋ยวเราก็จะได้พบกับใครก่อนดีคะน้องโอ
คุณยายก่อนดีกว่า
คุณยายนะคะ
นะคุณยายกูลค่ะ
จ้า
ค่ะคุณยายปลูกผักมานานหรือยังคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยไหมคะ
จ้า
มีความสุขไหมคะปลูกผัก
มีความสุขดีค่ะ
เออแล้วตอนนี้คุณยายปลูกอะไรบ้างคะให้คุณยายบอกหน่อย
มี ถั่วพูถั่วฝักยาวไอ้พริกมะเขืออะไรพวกนี้แหละ พวกกินได้ง่ายๆนี่แหละ
อ๋อ แล้วเวลาแต่ละวันนี้คุณยายตอนที่ลงแปลงนี้คุณยายทำอะไรบ้างอะคะ
ต้องแปลงเลยต้องถากหญ้าก่อนเลย
ค่ะ อ่าแล้วยังไงต่อคะถากหญ้า
ถากหญ้าแล้วก็ขุดดินเตรียมที่ไว้ปลูก
ค่ะ
ของพวกถั่วพวกอะไรพวกเนี้ยที่ของที่เราจะกินในครัวในบ้านนี่แหละข่าตะไคร้อะไรก็ฝังฝังมันเรื่อยๆไป เห็นว่าอะไรกินได้ก็ปลูกไปเลย
พอมันเกิดผลผลิตแล้วคุณยายนำไปทำอะไรบ้าง
แจกเขามั่งกินมั่งเหลือกินเหลือนั่นก็ขาย
อ๋อเห็นไหมคะน้อมนำจริงๆนะคะไม่ใช่เพียงแต่ครัวเรือนของคุณยายเท่านั้นนะคะนี่ก็จะเป็นลูกสาวนะคะอ่าเดี๋ยวขอให้ลูกสาวได้พูดนิดนึงนะคะ
ก็ที่บ้านก็จะปลูก
ค่ะ
ทุกอย่างที่ที่กินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือ ผักสวนครัวทุกอย่างที่พวกเรากินนะคะ เราปลูกเองบ้างแม่ปลูกบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือแม่จะปลูกไว้ให้ลูกๆกิน จะปลูกทานเอง ปลูกกินเองไม่ได้ซื้อซื้อน้อยมากนะคะ จากที่แม่เป็นคนชอบปลูกผัก แล้วก็นำให้เราชอบในสิ่งเหล่านี้ด้วยก็ปลูกกับแม่ไปด้วยนะคะ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็เคยเป็นอดีตนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยไปมอบให้กับครัวเรือนต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักที่นี่ก็มีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ปุ๋ยหมักเป็นหลักนะคะ ผักที่นี่ก็จะปลอดสารพิษ แล้วก็ปลอดภัย อย่าว่าแต่ สามสิบ ชนิดเลยค่ะ ห้าสิบ ชนิดก็ถึงค่ะ
ก็ตั้งแต่จำความได้แม่เป็นคนปลูกผักพ่อเป็นคนปลูกผักนะคะปลูกผักส่งลูกๆเรียนอายุตอนนี้ก็แปดสิบสี่แล้วก็ยังปลูกผักให้เรากินกันอยู่ทีนี้เราเล็งเห็นว่าการปลูกผักเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกไอ้นั่นเราก็ได้ต้นแบบจากแม่มาก็มาสู่โคกหนองนาโมเดลก็คือเป็นแรงบันดาลใจว่าเศรษฐกิจพอเพียง ลูกของในหลวงรัชกาลที่เก้าทำยังไงให้เรามีชีวิตอยู่แบบว่าไม่ต้องพึ่งพาให้ใครมาช่วยเหลือยามวิกฤต เราใช้ชีวิตแบบนี้ถึงยามวิกฤตเราก็ช่วยเหลือตัวเองได้มีการแบ่งปันให้ชาวบ้านแบ่งปันให้เพื่อนเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างของแม่ เราก็อยากจะทำสานต่อเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิต
และนอกจากนี้นะทุกท่านนะคะจะได้ปลูกผักสวนครัวนะคะปลูกสมุนไพรไว้ที่ครัวเรือนของตนเองแล้วนะคะในส่วนของครัวเรือนของพี่สมหมายนะคะก็ยังเป็นศูนย์กระจายเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะอยากให้พี่สมหมายได้พูดนิดนึงค่ะว่าเราได้แบ่งปันอะไรบ้างกับชุมชนค่ะ
ก็เนื่องมาจากที่ว่าเราอยากให้เพื่อนปลูกเหมือนเราอะนะคะก็โดยการที่ว่าแจกเม็ดให้พันธุ์ถั่วฝักยาวสิรินธรสีม่วงเนี่ยเราได้กระจายในชุมชนเป็นสิบครอบครัวแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปปลูกในบ้านเขาในครัวเรือนเขาสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้เขาได้ปลูกเหมือนเราบางคนก็อ้างไม่มีเม็ดบ้างอะไรบ้างเราก็เลย ทำเม็ดพันธุ์ให้ แจกให้พร้อมที่จะปลูกค่ะเราทำตรงนี้ก็ ทำไป ด้วยความสุขอ่ะ เราไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ไม่ทุกข์ใจด้วยเราทำใครไม่ทำไม่รู้แต่ตัวเราทำทำก็คือได้เราอะค่ะคือเราไม่ต้องดูคนอื่นดูแม่เป็นเป็นต้นแบบก็เลยได้ได้มาทำตรงนี้อะค่ะ
ขอเชิญชวนชาวบ้านมาปลูกผักกิน ปลอดสารพิษ แล้วก็มีความสุขความ มั่นคงดี ให้ทุกคนปลูกเยอะๆปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง
เหลือก็ขาย แจกชาวบ้านกินมั่งเพื่อนบ้านเพื่อความมั่นคงในด้านอาหารการกินปลอดภัยปลอดสารพิษทุกอย่าง